สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน คลิปนี้นะผมจะมาทำการยืนยันแพ็คฟีเจอร์ของ eFootball 2022 นะผมฝั่ง PC หรือคอนโซลนั่นเองนะครับทุกคนก็อย่างเป็นที่รู้กันแหละครับว่าทางฝั่ง mobile นะผมหรือว่า PES 2021 Mobile นะครับผมจะไม่มีฟีเจอร์มาให้เปิดแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่า คลิปนี้นะผมจะมาทำการยืนยันแพ็คฟีเจอร์ของ eFootball 2022 ระบบฝั่งคอนโซลหรือ PC นั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบไหนเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนเป็นแพ็คฟีเจอร์ของ Special Feature นั่นเองนะครับผมมีทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันนั่นเองนะครับผมอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 รูปแบบนะผมตามตำแหน่งเลยนั่นเองนะครับก็รูปแบบที่1ครับนี่เลยครับผมเป็นตำแหน่งกองหลังหรือแนวรับนั่นเองนะผม Strong Defender นั่นเองนะครับมาในพื้นหลังสีฟ้านั่นเองนะครับและรูปแบบที่2นะผมในตำแหน่งกองกลางนั่นเองนะครับผมหรือจะเรียกกันว่า Magic Star นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นพื้นหลังสีเขียวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับกองกลางโอเคผมแล้วก็ในรูปแบบที่3ผมแนวรุกตัวลำเลียงบอลนั่นเองนะผมหรือว่าตัวเลี้ยงบอลนั่นเองนะครับก็จะมาในพื้นหลังสีม่วงแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ และรูปแบบที่ 4 รูปแบบสุดท้ายครับนั่นก็คือกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับ Great Finisher นะผมก็ประมาณนี้เลยผมเป็นพื้นหลังสีแดงอมชมพูนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาทำการยืนยันแพ็คฟีเจอร์ของตำแหน่งนี้เลยนะครับผมตำแหน่งกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับก็โอเคผมก็รูปแบบกราฟิกพื้นหลังนะผมก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับก็ตามที่ตัวเกมได้ประกาศมานะผมมีทั้งหมด 13 ผู้เล่นด้วยกันนั่นเองครับผมในแพ็คนี้เป็นฟีเจอร์กองหน้าตัวจบสกอร์ทั้ง 13 คนนั่นเองนะครับ ก็จะมีใครกันบ้างก่อนไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับโอเคผมก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับก็มาเริ่มกันที่คนแรกนะผมเป็นอเล็กซานเดอร์เพซิสนั่นเองนะครับผมก็ตำแหน่ง CF นั่นเองนะผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นแพ็คของกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับก็เลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 79 นะผมสำหรับอเล็กซานเดอร์เพซิสและต่อมาคนที่2นะผมก็คือดาวินนูเยสนั่นเองนะครับผมเป็นกองหน้าตัวเป้าของเบนฟิก้านั่นเองนะครับก็สำหรับดาวินนูเยสนะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมเพราะว่าความคมในการจบสกอร์ของเขาก็ เราได้เห็นกันมาแล้วนะผมในเวทีของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับสามารถยิงลิเวอร์พูลได้ทั้งขาไปและขากลับเลยนะครับผมสำหรับดาวินนูเยส และคนต่อมาผมนั่นก็คือโจนาธานเดวิดนั่นเองนะครับผมเป็นกองหน้าของลิวนั่นเองนะครับ ก็เลเวลหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 86 แล้วผมสำหรับโจนาธานเดวิดก็ถือได้ว่านะผมเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของลิวเลยแล้วผมสำหรับโจนาธานเดวิดนั่นเองนะครับ และคนต่อมาผมเซบาสเตียนฮัลเลครับผมนี่ก็เป็นเพชฌฆาตตามล่าตะข่ายของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับผมในยุคของเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับผมก็ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับผมสำหรับเซบาสเตียนฮัลเลจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับและไปต่อคนต่อมากันเลยนะครับผมนี้เป็นแพทริกชิกนะครับผมก็สำหรับแพทริกชิกนะผมที่จดจำกันก็คือลูกยิงไกลในเวทีของยูโรที่ผ่านมานั่นเองครับผมก็ถือได้ว่าโหดมากๆแล้วผมจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น และคนต่อมานะผมเป็นปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองแหละครับผมก็ขณะนี้ผมก็กำลังคืนฟอร์มเดิมนะผมหรือว่ากำลังคืนร่างทองของเจ้าตัวนะผมในสีเสื้อของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับสำหรับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง และคนต่อมาผมก็เป็นหนึ่งในหัวหอกตัวสำคัญของ FC บาร์เซโลนาณเวลานี้นั่นเองนะครับสำหรับเมมฟิสเดปายก็เป็นกองหน้าชาวดัตช์แล้วผมในสีเสื้อของ FC บาร์เซโลนาก็เลเวล1จะอยู่ที่ประมาณ 88 นั่นเองนะครับผมสำหรับเมมฟิสเดปายนะครับ และไปต่อคนต่อไปกันเลยผมเป็นกองหน้าตัวสำคัญเช่นกันนะครับผมนี่เลยครับดูซานวลาโฮวิชครับผมกองหน้าตัวใหม่ของยูเวนตุสนั่นเองนะครับก็ตั้งแต่ย้ายจากฟิออเรนติน่ามายูเวนตุสนะผมก็ยิงให้กับสโมสรใหม่ได้หลายประตูเลยแหละครับผมสำหรับดูซานวลาโฮวิชและคนต่อมาผมนี้เป็นกองหน้าของลาซิโอนะผมก็ถือได้ว่าดีกรีของเขาก็คือกองหน้าแชมป์ยูโรที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมสำหรับอิมโมบิเล่ และไปต่อคนต่อมากันเลยครับผมนี้เทพเบนครับผมคาริมเบนเซม่า ก็ถือได้ว่าฉุดเขาไม่อยู่จริงๆครับผมณเวลานี้นะครับก็ล่าสุดนะผมในเวทีของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆเลยแหละครับสำหรับคาริมเบนเซม่าก็เป็น key man ตัวสำคัญของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่า และไปต่อคนต่อมากันเลยผมนี่ก็ key man สำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมคริสเตียโนโรนัลโดก็ถือได้ว่าเป็นเดอะแบกสุดๆแล้วครับผมสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดไม่รู้ว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าโรนัลโดยูไนเต็ดนะครับผมณเวลานี้ก็อย่างที่ใครพูดกันแล้วผมเป็นดาวรุ่งวัย 37 ปีนั่นเองนะครับผมก็อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆครับผมสำหรับเจ้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดเลเวล1อยู่ที่ประมาณ 91 นั่นเองนะครับและคนต่อมานะผมเป็นหนึ่งในดาวยิงสูงสุดณเวลานี้เลยครับผมนั่นก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับผมจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับก็สำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับความคมในการจบสกอร์ของเขาก็เลเวล1จะอยู่ที่ประมาณ 93 นั่นเองนะครับผมจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ และไปต่อคนที่ 13นะผมคนสุดท้ายของแพ็คนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือบังโมมูฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง key man ตัวสำคัญของหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับได้ทั้งยิงประตูนะผมแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับถือได้ว่าครบเครื่องมากๆแล้วครับผมสำหรับมูฮัมเหม็ดซาร่าณเวลานี้นะครับเลเวล1จะอยู่ที่ประมาณ 93 นั่นเองนะครับผมในตำแหน่งปีกขวาโอเคผมทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นฟีเจอร์ของกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับผมหรือว่า Great Finisher นั่นเองนะครับ ย้ำว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะผมเป็นการยืนยันแพ็กฟีเจอร์ของ eFootball 2022 ใน PC หรือคอนโซลนั่นเองนะครับในส่วนของมือถือก็อย่างที่รู้กันแล้วครับว่าไม่มีฟีเจอร์มาให้เปิดแล้วนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้นะผมเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพื่อจะได้คลิปที่ มีคุณภาพนิดนึงนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับก็13คนนี้อยากได้ใครกันบ้างครับผมหรือว่าคิดว่าใครจบสกอร์ได้คมที่สุดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคผมก็สำหรับฟีเจอร์ในรูปแบบถัดไปนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำการยืนยันให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.